สวัสดีครับ วันนี้พบกันนะครับกับช่อง YouTube เกตสิรีฟาร์ม เอาไก่หนุ่มนะครับเพิ่งจับจากฝูงไม้ชมนะครับ ตัวนี้เป็น เหยียพม่าง่อนนะครับ หัวจุกรอๆไก่อายุหกเดือนนะครับ น้ำหนักตอนนี้สองสี่สองห้าครับลอยชนสองกิโลหกครับ ตัวนี้ เป็นไก่ชุดพี่มีผลงานนะครับ ชุดพี่ชนะหนึ่งแสนหนึ่งนะครับ ดูครับสวยแบบดีครับ กระดูกโครงสร้างดี เหยียหัวจุกรอๆนะครับ ปีกเต็มสองข้างนะครับ สำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับ ก็ทักเข้ามาได้ครับ เดี๋ยวผมจะลง ไอ ดี ไลน์พร้อมเบอร์โทรไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาครับ หรือโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ดูครับ สีเยียนะครับ หัวจุกรอๆเลย ชุดพี่ผลงานดีๆนะครับ ชมคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง YouTube เกตสิรีฟาร์มด้วยครับ ขอบคุณครับ